ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวนะครับวันนี้จะนำเสนอทางตรวจเช็คซ่อม ตู้แช่นะครับ ตู้มินิมาร์ทนะครับ อาการก็คือเนี่ยครับ ขึ้น P1 นะครับ P1 กดเซตค้างก็จะขึ้นอุณหภูมินะครับเดี๋ยว กดแช่นะครับจะขึ้น 3.04 นะครับอุณหภูมิ แต่สักพักก็จะขึ้น P1 กระพริบเหมือนเดิมนะครับ ครับ พัดลมอาการนี้นะครับใช่ไหมมา ขึ้น P1 นะครับ พัดลมด้านในนะครับ พัดลมคอยเย็นทำงานปกตินะครับของตู้แช่นะครับ ช่างเมย์ขึ้น ช่างเมย์ขึ้นมา มาที่ช่างแมวถือเองก็ได้ ตัวนี้ต้องขึ้นบันได อยู่ พัดลม คอยร้อนนะครับกับคอมเพรสเซอร์ ตู้แช่นะครับตัวนี้ใช้เป็นของฮิตาชินะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ เดินเครื่องพัดลมหมุนนะครับ ครับ ตัวนี้ช่างแมวก็หาสาเหตุอยู่ตั้งนานนะครับ ครับก็ การตรวจเช็คก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว แรกต้องวัดไฟนะครับ ต้องถอดออกมานะครับแมวถอดด้านในไว้แล้วนะครับ ถอดขาจะมีขาล็อกอยู่นะครับสีเหลืองแกะไปแล้วเพื่อความรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ฮะขา6กับ7นะครับของ ตัวอุณหภูมิจากอุณหภูมิของ EDTech นี่ครับ จะมีไฟเลี้ยงนะครับขา นี่นะฮะขา6กับ7นะครับ ก็บอก AC 220 โวลต์นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะนี่นะครับ นี่ครับ มี AC 220 โวลต์นะครับ ขาคำสั่งนะครับคำสั่ง on นะครับออกขา5นะครับ ก็วัดเทียบนิวตันนะครับขา5ตัวนี้ ขา5ออก220 โวลต์นะครับ ส่วนนี่ครับ ขา10กับ11นะครับจะเป็น จับอุณหภูมินะครับ จับอุณหภูมิ ต้องมีโอห์มนะครับ เนาะ <coughs> แม่ก็จะเช็ควัดนะครับคือตัวนี้มีปัญหา คือตรวจเช็คคร่าวๆแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น DC นะครับจับได้ เป็นวงจรด้านในนะครับ มิเตอร์วัดดูนะครับ ต้องมีค่าเป็น K นะครับ วัดดูนะครับเนี่ย ใช่ไหมตั้ง 1K นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ชัดหรือเปล่านะ วัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ น่าจะมีปัญหาที่ thermo นะครับ จากความเย็น ก็วิธี test ง่ายๆก็ช่างแมวมี thermo ของแอร์ครับ ค่าประมาณ ตอนนี้วัดช่างแมวมา ลอง test กันนะครับวัด ตอนนี้มีประมาณ10เท่าไหร่18 เอ้ย15 16ประมาณ 16K นะครับ เดี๋ยว zero ก่อนนะครับไม่แน่ใจ thermo แอร์ทั่วไปนะครับ thermo อะไรก็ได้นะครับ ประมาณ 12K นะครับ ก็สามารถใส่ test ได้นะครับ ก็กันไฟ ก็ตัดก่อนนะครับ ตัดสวิตช์ก่อนมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้ต้องคลายรัด terminal ดีๆนะครับ เราจะ ทำให้แนวตรวจเช็คให้ดูก่อนนะครับว่า ท่านจะ test ยังไงนะครับในการซ่อมนะครับ ดีโทรไปสอบถามที่ศูนย์ บริการแล้วก็โยนกันไปโยนกันมานะครับ โอเคครับ ช่างแมวก็ใส่ ตัว อุณหภูมิตัวใหม่ ของช่างแมวนะครับ ที่ติดมาในรถมีตัวนี้อยู่นะครับ ก็เปิดนะครับนะครับ ใส่ตัวใหม่แล้วเขาก็จะโชว์อุณหภูมิขึ้นให้นะครับ อันนี้ 1.9.8 นะครับ 4 นะครับ พัดลมทำงานเนี่ย พัดลมไม่ทำงานนะครับ มีปัญหาขึ้น P1 กระพริบตลอดนะครับ เดี๋ยว ตัว แก้วน้ำไหนเนี่ย
เรื่อง
เดี๋ยวขอแก้วน้ำครับ วิธี test ง่ายๆนะครับ เดี๋ยว อันนี้ช่างแมวจับอุณหภูมิข้างนอกอยู่นะครับ Test ง่ายๆช่างแมว แก้วน้ำครับ test นี้ใส่นี้ถ่ายน้ำแก้วน้ำ
เออให้ละมึงยกขึ้นไหม
ใช้แก้วน้ำนะครับบอกว่าถ่ายลงมาล่างอย่างนี้แก้วใส่น้ำแข็งนะครับ ใส่น้ำ ก็ ใส่ thermo อุณหภูมิเข้าไปนะครับ ให้จับอุณหภูมินะครับ จับความเย็นทางลัดเลยนะครับ
เอา
ครับนะครับ ก็จะไปที่
สอง
2.9 นะครับแล้วก็ -6 นะครับ
ติดลบ ติดลบเลย
เห็นอุณหภูมิไหมครับแล้วก็ปล่อยออกนะครับ
ปึ๊ด
โอเคก็จะเด้งกลับ
กลับมาหาเลขสาม
3.6 นะครับโอเคครับ ครับก็สรุปได้ว่านะครับ ตัวสายจับ วัดอุณหภูมิ ขาดหรือ thermo เสียนะครับ ประมาณนี้ครับของ ตู้นี้ครับ HIGH KOOL เนี่ยครับ3 ประตูนะครับตัวนี้ กี่นาทีแล้วช่างเมย์ เดี๋ยวช่างแมวก็จะไล่ตรวจเช็ค เปลี่ยนสายต่อไปนะครับ ก็ช่างแมวขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น HIGH KOOL นะครับตู้3 ประตูนะครับ ตู้แช่ มินิมาร์กนะครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมนะครับ สวัสดีครับ